เริ่มต้นด้วยอาเธอร์ ที่มีชีวิตสงบสุขหลังจากที่เขาหลีกจากการเป็นนักฆ่ามืออาชีพ เขาตัดสินใจทิ้งชีวิตเก่าของเขาและไปอยู่ที่บ้านริมทะเลในประเทศ แต่ก็ยังมีปัญหาในใจจากการฆ่าคนที่ในอดีต และของเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการกลับไปทำงานที่เขารู้จักดี ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของอาเธอร์เปลี่ยนไป เมื่อเกรซเป็นผู้หญิงที่เขาหลงรักถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มอาชญากร ที่มีความสัมพันธ์กับแม็กซ์ แม็กซ์เป็นผู้บงการที่รู้จักกับอาเธอร์จากอดีต และต้องการให้เขาไปทำงานที่ถนัดอีกครั้ง แม็กบังคับให้อาเธอร์ทำภารกิจลอบลักสังหารสามคนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อแลกกับชีวิตของเกรซ ภารกิจที่อาเธอร์ได้รับคำสั่งให้ทำคือฆ่าหัวหน้าของกลุ่มอาชญากรใหญ่ ที่กำลังวางแผนที่จะยึดครอบครองบางพื้นที่ที่อาเธอร์เคยทำงานให้มาก่อน อาเธอร์ได้เตรียมตัวสำหรับการลอบสังหาร เขาศึกษาข้อมูลจากเป้าหมายและทำการวางแผนอย่างรอบคอบ เป้าหมายคือทอม บุคคลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายของแม็กซ์ อาเธอร์เข้าใกล้เป้าหมายในขณะที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่หรูหรา ด้วยความรอบคอบและความชำนาญในการฆ่าคนแบบนี้ไม่ทิ้งร่องรอย อาเธอร์ทำให้เป้าหมายถูกสังหารอย่างสะอาด และไม่มีใครสงสัย สำหรับเป้าหมายที่สองอาเธอร์ต้องเข้าไปในโรงแรมที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่น เขาใช้วิธีการรอบคอบ เพื่อจะเข้ามาถึงเป้าหมาย ซึ่งการลอบสังหารอย่างที่ไม่สามารถจับได้